สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอ่านภาษาไทยครับ
เพื่อนฉัน
บ้านฉันมีเพื่อน
บ้าน
เพื่อนฉันคือแมว ฉันรักเพื่อนฉัน เพราะฉันรักแมว
มัน
มัน
ส่งเสียง
มันส่งเสียงร้อง
ฉันเขียน มันฉันเขียน
ทำนอง
ทำนอน
ของแมว
หอนแมว
ร้องเรียกเหมียวเหมียว
นอนเรียกเหมียวเหมียว
ฉั
เหลียว
นเหลียวหาแมว
หอนเหี่ยวเหี่ยวเหมียว
มัน
ไล่
ไล่จับหนู
มันไล่จับหนู
เพราะหนูกลัวแมว ทุกวันทุกวัน ฉันคอย
ฉันคอย
เลี้ยง
ฉันคอยเลี้ยงแมว
เลี้ยง ฉันคอยเลี้ยงแมว
กับข้าวกับปลา
กับข้าวกับปลา
หามาให้แมว
หามา
ฉันชอบร้องเพลงร้องเพลงของแมว
ให้แมว ฉัน